เลย แล้วนี้สงสัยต้องล้มเลิกการสร้างปราสาทแล้ว เพราะว่ามันติด ดินมันเหนียวเกินไปมันหลุด
มา ห้ามโดนแบบนี้
นี่จะปั้นดิน ให้เป็นบ้าน บ้านแบบ เออ ต้องใช้น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหมจะได้อยู่ได้ โอเค สร้างมาเยอะเลยแค่ตรงนี้ก็พอนะ โอเคเพราะว่าใช้ที่นี่ทีเดียว เอาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะค่อยละลายไป แล้วก็ ดินเหนียว
ดินอะไรนะคะ
ดิน ดินเหนียว นี่มัน ไหนดูปูหน่อยสิปูมันตายยังเนี่ย
ไม่ได้
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย พอแล้วพอแล้วนี่ไงปูยังขยับอยู่ เอาน้ำให้มัน
ไปหาปูกันไหม
ไหม เออเนาะหาปูดีกว่าขุดขุดขุด ขุดหาปูกันแล้วก็ใช้เนี่ยตัก เดี๋ยวตักน้ำให้มันก่อน